สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะจะมาสอนเทคนิคง่ายๆ การเพิ่มไลค์โพสต์ของ Facebook กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากยอดไลค์น้อยนะคะ อยากได้ยอดไลค์เพิ่มนะคะ ก็ดูวิธีการนี้ตามกันมาได้เลยนะคะก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะ พิมพ์คำว่า km-social หรือกดผ่านลิงก์กันมาได้เลยนะคะ
เว็บไซต์ km-social จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีเลยนะคะ จึงเชื่อมั่นได้เลยว่าเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ km-social นะคะ ไปที่หมวดคำสั่งมือใหม่ตรงนี้จะมีหมวดหมู่อยู่ตรงนี้นะคะ หมวดหมู่ตรงนี้จะมีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ
หมวดหมู่บริการด้านบนสุดตรงนี้นะคะ วันนี้จะเลือกเป็นไลค์นะคะ เป็นไลค์ต่างชาตินะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ หมวดหมู่ที่2ในบริการตรงนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ตัวนี้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะคะเรทราคา การรับประกันที่แตกต่างกันไปนะคะ ขอเลือกเป็น 1074 นะคะ จะเป็นตัวด้านบนสุดตรงนี้ค่ะ ในคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลยนะคะ เป็นรายละเอียดแต่ละออเดอร์ของเพื่อนเอง ส่วนลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ ก็เลือกโพสต์กันไปได้เลยค่ะ กดเข้าไปที่เวลากันได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ต้องเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะ กันยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 84 นะคะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลยจำนวนขั้นต่ำตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 30 ใส่กันไป 30 นะคะ ยอดก็แสดงขึ้นมาอยู่ที่ 2 บาทเองนะคะ ก็ถูกมากๆเลยค่ะ กดส่งกันไปได้เลย ระบบเด้งมาที่หน้าเขียวๆตรงนี้แล้วนะคะ ก็ได้รับการสั่งซื้อกันไปแล้วนะคะ ก็ไปดูประวัติการสั่งซื้อกัน ในหน้านี้เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้ค่ะ เป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ในแต่ละออเดอร์นะคะ จะมีรายละเอียดบอกอยู่ค่ะ จะเป็นปริมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่ายและตัวลิงก์ที่สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลย สถานะตอนนี้นะคะ รอระบบดำเนินการตรวจสอบลิงก์และดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ
มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีอยู่ 2 ช่องทางค่ะ จะเป็นตัวสแกน QR Code กับคริปโตนะคะ สามารถเติมเงินกันไปได้เลยนะคะ บริการนะคะ ในตัวบริการตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการเลยและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่ในกันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยค่ะ มาดูติดต่อแอดมินกันค่ะ ติดต่อแอดมินตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ ที่ มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันถึงได้เลยนะคะ ส่งเลขออเดอร์ได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยค่ะ ส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้กลับไปดูที่
ในตอนนี้นะคะยอดไลค์ก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ บวกเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ KM Social ตัวนี้ กดผ่านลิงก์กันมาได้เลยนะคะ ด้านในยังมีอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ก็เลือกดูรายละเอียดด้านในกันได้เลย การใช้งานนะคะก็ง่ายๆค่ะ เพียงคัดลอกลิงก์ที่ต้องการจะใช้บริการเปิดสาธารณะ แค่นี้ก็ใช้บริการกันได้ทุกบริการแล้วนะคะ โดยไม่ต้องใส่รหัสด้วยนะคะ ลองไปดูรายละเอียดด้านในกันได้เลย